สวัสดีครับพี่ๆผู้การเช่นเคยครับพบว่าพบกับรถยนต์ฟอร์ดหล่อๆแน่นอนวันนี้จะพามาชมเอเวอเรสต์สุดหล่อคันนี้ครับเป็นเอเวอเรสต์ Titanium ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้คือ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มาค่อนข้างฟังก์ชันค่อนข้างเต็มนะครับหรือตัวท็อปสุดของเอเวอเรสต์นั่นเอง เอเวอเรสต์ Titanium มี สอง ตัวนะครับมีขับเคลื่อนสองล้อกับขับเคลื่อนสี่ล้อมองง่ายๆเลยความแตกต่างคือที่ไฟหน้าเลยไฟหน้าขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับเป็นไฟลูกแก้วที่อยู่ข้างล่างหนึ่งลูกข้างบนหนึ่งลูกเป็นไฟในเรื่องของความชาญฉลาดของการเปิดลำแสงนั่นเองนะครับ เขาสามารถ calibrate หาที่มืดเองได้นะครับแล้วก็สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยเปิดไฟต่ำเปิดไฟสูงเองแบบอัตโนมัตินะครับพร้อมด้วยในเรื่องของไฟช่วยเหลือมุมมองอีก สี่สิบห้า องศาในเรื่องของการเลี้ยวนะครับหันซ้ายหันขวาไฟด้านข้างตัวนี้ทำการเปิดมุมความส่องสว่างให้กับพี่ๆด้วยนะครับสำหรับไฟความฉลาดตัวนี้นะครับในเรื่องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เขาคือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo สองร้อยสิบแรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรมาพละกำลังค่อนข้างครบเลยเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time Four Wheel Drive นะครับ Part Time Four Wheel Drive ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเราเลือกเองนั่นเองนะสมัยก่อนก็ยุคนานๆก็จะเป็นการล็อกที่ตัวล้อแต่ตอนนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับสามารถเข้าเพลา diff lock ที่ระบบไฟฟ้าของรถเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวว่างๆก็จะพาพี่ๆไปดูในเรื่องของระบบการใช้งานของตัวรถแล้วก็ระบบการกดปุ่มต่างๆผ่านรถด้วยนะครับด้านหน้าในเรื่องของการตกแต่งนะครับสีขาวต้องเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแน่นอนนะครับสำหรับตัวรถยนต์ Ford Everest ทุกรุ่นเพราะเป็นสีขาวแบบ <laughs> สีขาวแบบตัวที่เรียกว่าสีขาวมุกหรือ Snowflake White นั่นเองนะครับตัวหนังสือคำว่า Everest ตัวนี้ปกติจะอยู่ในรุ่นของ Everest Sport รุ่น Special Edition นะครับแต่ถ้าหากว่าพี่ๆต้องการอยากจะได้ในส่วนตรงนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจจะแจ้งช่างเอามาติดตั้งให้นะครับ แถมให้พี่ๆฟรีนะครับเพราะว่าบางท่านอยากจะได้เหมือนกับรุ่นสปอร์ตนะครับเพราะว่าจริงๆรุ่นนี้จะมีเฉพาะ Sport Special Edition เท่านั้นนะครับที่จะมีในเรื่องของคำว่า Everest แบบนี้นะครับเป็นของแท้จากโรงงานเลยนะครับพี่ๆติดตั้งได้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นสเกลมาจากโรงงานนั่นเองส่วนกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าของ Front Raptor นะครับเป็นกระจังแต่งนะครับเป็นงานพลาสติก เอ บี เอส สามารถเลือกได้คันนี้นะเน้นปกติเราเห็นเฉพาะ เอเวอเรสต์ที่เน้นทรงเป็นแพนด้าซิ่งแต่คันนี้คือเน้นความ clean ความสะอาดนะครับ เน้นสีขาวล้วนๆแล้วก็ใส่กระจังหน้าที่เป็นสีดำด้านนะครับสามารถเลือกได้ดำด้านดำเงาและไฟ mini แอล อี ดี ตรงนี้ครับสามารถเลือกได้ตามความต้องการเลยจะเอาเป็นสีขาวหรือสีเหลืองอำพันก็ขึ้นอยู่กับพี่ขึ้นชื่นชอบเลยเพราะตัวนี้จะติดพร้อมๆกับไฟสี่แคมป์นั่นเองนะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Adaptive Cruise Control ระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดด้านหลัง สี่ จุด มาครบเต็มกำลังแน่นอนนะครับระบบป้องกันการชนด้านหน้าป้องกันการชนด้านหลัง blind spot อะไรมีครบทุกอย่างนะครับพี่ๆอยากรู้ว่าไอ้ฟังก์ชันต่างๆใช้งานยังไงนะครับสามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยอาจจะพาพี่ๆไป test drive แล้วก็ไปลองดูว่าระบบแต่ละระบบฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันมันน่าใช้แค่ไหนสำหรับรถยนต์ Ford นั่นเองนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมนี่คือ เอ เค ซี เวอร์ชันที่สามนะครับ เอ เค ซี เวอร์ชันสามเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนตัวไฟ mini แอล อี ดี ตรงนี้นะเปิดไฟให้พี่ๆดูกันว่ามาติดแล้วมันจะหน้าตามเป็นยังไงนะสำหรับไฟ mini แอล อี ดี ตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาปุ้งนะครับ นี่เลยรอเลยนะครับเป็นไฟในส่วนของตัวเขาเรียกว่า daytime running light นี่ฮะติดพร้อมกับไฟ C clamp ติดพร้อมกับไฟ mini แอล อี ดี ตรงบริเวณกระจังหน้านะครับเป็นสีขาว นะฮะและสามารถที่จะกระพริบเป็นไฟเลี้ยวได้ด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตเขาเนี่ยก็จะครอบเฉพาะด้านล่างเหมือนตัวเวอร์ชันหนึ่งเลยนะครับส่วนตัวด้านข้างคันนี้นะครับ เพิ่มความหล่อด้วยชุดเซ็ตโหลดนะครับเซ็ตโหลดเป็นชุดโหลดจาก Profender นั่นเองนะครับ Profender ก็มีหลายรูปแบบนะครับแต่วันนี้นะครับวันนี้วันที่ทำคลิปล่าสุดไปเห็นพี่ๆในกลุ่มนะครับ โหลดเตี้ยนะครับไปโหลดเตี้ยใส่โช้คโหลดนะครับแต่ไม่ใส่ ปีกนกเพื่อปรับองศาล้อนะครับล้อก็ทำการหุบสิครับเพราะว่าเรากดมุมองศาของตัวรถมันก็กดตัวรถลงนะครับล้อก็แบะเข้านะครับทำให้องศาของตัวล้อเนี่ยปลดเกิดปัญหาแน่นอนเพราะมันจะกินยางด้านในนะครับเพื่อจบปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นเราทำการใส่ปีกนกปรับองศาเพื่อปรับองศาหน้ายางคือชดเชยมุมองศาที่มันเสียไปนั่นเองนะครับส่วนตัวล้อก็ใส่ล้อเป็นงานของ Oasis นะครับเป็นงานก้านวายที่กำลังได้รับความนิยมเพื่อโชว์ไอ้เจ้าที่อยู่ด้านในนะครับเจ้าด้านในคือชุดเบรกนะครับเป็นชุดเบรกตามสไตล์สุลต่านนะครับเพราะว่าชุดสุลต่านเนี่ยก็แน่นอนครับต้องมีชุดโหลดมีชุดเบรกนะครับชุดเบรกก็สามารถเลือกได้ครับ สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด ยี่สิบเอ็ด แซด ขึ้นอยู่กับ อ่าเขาเรียกว่า ความสวยงามเพิ่มเติมและความใหญ่ของจานด้วยแล้วก็ตัวลูกสูบด้วยนะครับแต่หล่อทุกรุ่นนะครับพี่ๆสามารถเลือกได้ตาม กำลังนะฮะเพราะว่าราคามันก็มีเนื่องในยะของความแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะตัวยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะแน่นเต็มซุ้มล้อพอดีเลยเพราะว่าจานเบรกเขาใหญ่สุดในรุ่นนั่นเองนะครับ ส่วนคิ้วซุ้มล้อด้านข้างตัวนี้ก็เพิ่มในส่วนของตัว งานเป็นงาน wrap นะครับเป็นงาน wrap ฟิล์มนะฮะเป็นตัวสติ๊กเกอร์นั่นแหละนะครับเป็นงาน Kevlar นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขี้ระบายความร้อนนะครับคิ้วซุ้มล้อนะครับฝาครอบกระจกมองข้างตัวนี้เป็นงาน Kevlar ทั้งหมดเลยนะครับกระจกข้างเขามีไฟ welcome light นะครับเมื่อเวลาเราเปิดปิดประตูไฟตัวนี้ทำการส่องสว่างบริเวณด้านข้างเพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะครับเวลาพี่จะขึ้นรถลงรถไฟตัวนี้ส่องสว่างด้านข้างเพื่อทำให้เรามองเห็นว่ามีแอ่งน้ำมีอะไรวางอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับมีน้องหมาน้องแมวอยู่ไหมกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มี blind spot เพื่อแจ้งเตือนรถบริเวณด้านข้างให้เราด้วยนะครับด้านข้างก็ยังเหลือเพียงแค่ตัวราวของหน้าต่างที่ยังคงเป็นงานของตัวไทเทเนียมที่เหลือเก็บหมดเลยนะครับด้านท้ายนะครับเพิ่มความหล่อและเพิ่มความแรงด้วยตัวปลายท่อคู่ออกด้านข้างของงาน เอช เค เอส ท่อปกติของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเดซิเบลนะครับแต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งเนาะอันนี้ขออนุญาตนะว่า มีพี่ท่านถามเข้ามาว่าทำไมมันไม่ดังนะครับท่อตัวนี้มันจะเป็นท่องานเขาเรียกว่าต่อกับตัว ดี พี เอฟ นะครับมีท่อพักกลางแล้วต่อกับตัว เขาเรียกว่าตัว catalytic มาด้วยนะครับเสียงอยู่ที่ประมาณแปดสิบสามเดซิเบลนะครับเก้า กฎหมายมันอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับถ้าหากว่ามันเกินเนี่ยมันก็จะเกินทำให้เอาโดนจับได้นะครับแต่เนี่ยแปดสิบสามก็อยู่ใกล้ๆเคียงนะครับพี่มันไม่ได้โวยวายมากนักมันอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยถ้าเกิดว่าเราไปแปลงให้มันดังมากเนี่ยมันจะเจอปัญหาในเรื่องของตัวเสียงแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่มันจะเตือนขึ้นไปที่หน้าจอเราทำให้เราเกิดความรำคาญได้นั่นเองนะครับด้านท้ายก็ wrap ไฟสีชานะครับเพื่อเก็บงานให้เป็น ตัวคุมโทนของตัวไฟ signature ให้ดูหล่อมากขึ้น งานท้ายก็เป็นงานของ AKC เหมือนเดิมเวอร์ชันสาม ก็จะมีไฟตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์เล็ก ๆ ตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมให้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นสำหรับพี่ท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ฟอร์ดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับเอเวอเรสต์หรือจะเป็นเรนเจอร์นะครับทักมาพูดคุยกันได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่งนะครับทักมาพูดคุยได้เลยอาร์ตอยู่ที่โชว์รูมนี้นะครับสามารถทักมาพูดคุยหรือสอบถามโปรโมชั่นทุกรุ่นได้เลยทั้งเอเวอเรสต์ทั้งเรนเจอร์วันนี้ขอบคุณวันนี้
Show me that
ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
If you turn and run away, that's fine too. 'Cause I.